วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทิน ศาสตราจารย์โทมัสเปเกล อธิการบดี และศาสตราจารย์ไมเคิลเฟฟเฟอร์ รองอธิการบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ มหาวิทยาลัยนี้เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาของรัฐบาเดนเวิร์ทเทมแบร์ก ตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ด มุ่งพัฒนาทักษะนักศึกษาให้พร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานของธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม เน้นการสร้างนวัตกรรมเพื่ออนาคต เปิดสอนระดับปริญญาตรีและปริญญาโท สี่ คณะได้แก่ คณะวิศวกรรมไฟฟ้าและเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิศวกรรมเครื่องกล คณะสังคมสงเคราะห์ สุขภาพและการพยาบาล และคณะเทคโนโลยีและการบริหาร มีนักศึกษาราว สามพันแปดร้อย คน สาขาที่มีชื่อเสียงคือ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ และวิศวกรรมเครื่องกล โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามข้อตกลงและบันทึกความเข้าใจสองฉบับ ได้แก่ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา กับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทิน และบันทึกความเข้าใจระหว่างโรงเรียนคริสเตียนเยอรมันเชียงใหม่ กับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทินเพื่อส่งนักเรียนมาศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นสถาบันเทคโนโลยีของไทย ที่จัดการเรียนการสอนคล้ายคลึงกับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทิน มีการเรียนการสอนระดับอาชีวศึกษา คือ ปวช ปวส และปริญญาตรี มีภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และการฝึกงานในสถานประกอบการ นอกจากนี้ยังรับผู้ทำงานแล้วเข้าเรียนต่อควบคู่กันไป ตามแนวพระราชดำริ เรียนคู่งาน งานคู่เรียน ความร่วมมือนี้จะเน้นการแลกเปลี่ยนนักศึกษาอาจารย์ และฝึกอบรมครูวิชาชีพด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยี เปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ การทำวิจัย และสร้างนวัตกรรมร่วมกัน มหาวิทยาลัยมีห้องปฏิบัติการต่างๆที่ทันสมัย เช่นห้องปฏิบัติการ e-mobility หรือยานยนต์ไฟฟ้า คิดพัฒนาระบบขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้า และพัฒนาพลังงานทางเลือก ทดแทนการใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิล ยานยนต์ไฟฟ้าจะเป็นสาขาหลักของความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา กับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริว่าการศึกษาตั้งแต่ชั้นปฐมวัยถึงระดับอุดมศึกษาเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบ้านเมือง การศึกษาที่ดีหมายถึงพลเมืองที่มีคุณภาพ เป็นกำลังของประเทศที่จะพัฒนาได้อย่างมั่นคง ถูกทางและทันเหตุการณ์ ทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ จะทรงแสวงหาความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างๆ และสานสัมพันธ์กับนักวิชาการและนักวิชาชีพ ทำให้วิชาการและวิชาชีพของไทยเจริญก้าวหน้าขึ้นมาก เวลา สิบสี่นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปเมืองอูม ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆได้แก่ ห้องสมุดอารามวิบิงเงิน ตั้งอยู่บนชั้นสองของหมู่อาคารอารามวิบิงเงิน สร้างระหว่างปี สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม เป็นโถงขนาดใหญ่ มีชั้นลอยโดยรอบ แสงสว่างส่องทั่วถึง ใช้ไม้ทาสีคล้ายหินอ่อน บนเพดานมีภาพวาดเฟรสโก แสดงการรวมศาสนากับวิชาการเข้าด้วยกัน เคยมีหนังสือมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เล่ม เมื่อมีการรวมศาสนาจักรกับอาณาจักร อารามถูกยึดเป็นของรัฐ พระและหนังสือกระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆ เหลือเพียงบางส่วน สันหนังสือส่วนใหญ่ทาสีขาว ทำให้ห้องสว่าง บางเล่มมีอายุมากกว่า สามร้อย ปี ปัจจุบันใช้ห้องสมุดแห่งนี้เป็นที่รับรองบุคคลสำคัญในโอกาสต่างๆ อารามวิบิงเงินสร้างขึ้นคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด เมื่อแรกสร้างราชวงศ์ฮัฟบวกอุปถัมภ์และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง อารามปัจจุบันสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบห้า นายโยฮันจอร์จสเปกเป็นผู้ออกแบบ ต่อมาปี สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นายจาโนเรสซิก ควบคุมการก่อสร้างและออกแบบงานศิลปะในอาราม เป็นรูปแบบนีโอคลาสสิกยุคแรก ผนังและเสาสีขาวตัดกับสีทอง ทำให้ห้องสว่างและกว้าง เพดานมีภาพวาดเฟรสโก แสดงตำนานในพระคัมภีร์ไบเบิล เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเยอรมนี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรวิหารอุมเมอร์มึนสเตอร์ ก่อสร้างปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ จากเงินศรัทธาของผู้คนชาวเมืองอูม เดิมเป็นโบสถ์คริสต์นิกายคาทอลิก ในสมัยนายมาร์ตินลูเทอร์ นักปฏิรูปศาสนา ชาวเมืองลงคะแนนเสียงให้เปลี่ยนเป็นโบสถ์นิกายโปรเตสแตนต์ ปัจจุบันสร้างแล้วเสร็จและยังคงบูรณะเรื่อยมา ศิลปะแบบกอธิก ยอดหอคอยสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เมตร ห้าสิบสาม เซนติเมตร เป็นสิ่งก่อสร้างก่อนศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่สูงเป็นอันดับ ห้า กรอบประตูและหน้าต่างมียอดแหลม ช่วยรับน้ำหนักได้มาก พื้นที่ภายในมีขนาดใหญ่ จุคนนั่งได้ประมาณ สี่พัน คน และหากยืนจะรองรับได้หลายหมื่นคน นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปศึกษาประวัติศาสตร์ที่มีมายาวนาน ดูการบูรณะซ่อมสร้างที่ทำอย่างประณีต บริเวณย่านเมืองเก่าของเมืองอุมยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุอุมชเวอร์เฮาส์สร้างขึ้นต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด เคยถูกทำลายและสร้างใหม่หลายครั้ง ปัจจุบันเป็นที่สาบานตนเข้ารับตำแหน่งของนายกเทศมนตรี และเป็นที่เก็บรวบรวมเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์เมืองอุม เช่น ธรรมนูญฉบับแรกของเมืองอุมในยุคกลางที่มีกษัตริย์ปกครอง เมืองอุมในฐานะเมืองอิสระ ผู้คนร่วมใจกันบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างเมือง สร้างวิหารอุมเมอร์มินสเตอร์ เมืองอุมในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ถูกทำลายเสียหาย เมืองอุมกับนักวิทยาศาสตร์ เป็นบ้านเกิดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ชื่อดังของโลก และเมืองอุมในยุคปัจจุบันที่มีความสำคัญในฐานะเป็นเมืองแห่งวิทยาศาสตร์ สิ่งของสำคัญที่นำมาจัดแสดงในวันนี้เช่น แบบการต่อเติมส่วนยอดของวิหารอุมเมอร์มินสเตอร์
Master builders
จดหมายของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่เขียนติดต่อกับเมืองอุม ตาประทับของบิชอป
twenty-seven, it was how the nobility
และสมุดภาพวาดบันทึกการเดินทาง
and lower
สิ่งของมีค่าเหล่านี้เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
and they traveled a lot. And here we have one of their goods.
การเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองอุมทำให้เห็นความเป็นไปของบ้านเมือง ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ มีทั้งเจริญและเสื่อมตามสภาพเหตุการณ์ เห็นการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เมืองและชุมชนอยู่รอด ชุมชนพยายามรักษาถิ่นฐาน มีความภาคภูมิใจที่มีสมบัติทางวัฒนธรรม รวบรวมไว้และพยายามถ่ายทอดส่งต่อให้ชนรุ่นหลังได้รู้คุณค่า ทำให้เกิดความรัก เกิดความสามัคคี ร่วมกันดูแลรักษาถิ่นฐาน พัฒนาบ้านเมืองอย่างมีรากฐานความคิดทางประวัติศาสตร์ ทำให้เกิดความยั่งยืนโดยสวัสดิภาพของชุมชน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองอุม สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี